สั่งเด้งสี่เสือสภ.มูโนะสอบปมส่วยพลุระเบิด จากกรณีเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟระเบิดในพื้นที่ตลาดมูโนะอาจารย์สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสร้างความสูญเสียอย่างหนักทั้งทรัพย์สินและชีวิต โดยแรงระเบิดทำให้บ้านในรัศมีกว่า สองร้อย หลังพังเสียหายและมีผู้เสียชีวิตกว่า สิบสอง ราย และบาดเจ็บจำนวนมากล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า หลังเกิดเหตุพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจ ได้สั่งการให้พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการพ ศูนย์จุดเก้า ดำเนินการทุกมิติทั้งการช่วยเหลือเยียวยา เร่งรัดการสอบสวนดำเนินคดีขยายผลดำเนินการผู้เกี่ยวข้องโดยนำนิติวิทยาศาสตร์มาใช้ รวมทั้งการขยายผลไปตรวจค้นโกดังพื้นที่อื่นๆที่มีลักษณะคล้ายกันไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีก ความคืบหน้าทางคดีขณะนี้มีการออกหมายจับเจ้าของโกดังสองสามีภรรยา ซึ่งขณะนี้หลบหนีอยู่ประเทศมาเลเซีย โดยผู้บัญชาการตำรวจกำชับให้ประสานไปยังตำรวจมาเลเซียในการช่วยติดตามจับกุม แม้จะหลบหนีไปที่ไหน ก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ ส่วนประเด็นข้อสงสัยของสังคมว่าโกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟมาตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนได้อย่างไร มีเจ้าหน้าที่รัฐรู้เห็นเป็นใจหรือไม่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ได้ย้ำให้ผู้บัญชาการพ ศูนย์จุดเก้า เร่งทำความจริงให้ปรากฏหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับผลประโยชน์ รู้เห็นเป็นใจปล่อยปละละเลยให้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริงให้ดำเนินการเด็ดขาดทั้งอาญาวินัย และปกครองซึ่งผู้บัญชาการพ ศูนย์จุดเก้า ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้ว โดยมีพลตำรวจตรีปราบพานมีมงคลรองผู้บัญชาการพ ศูนย์จุดเก้า เป็นหัวหน้าโดยจะเร่งดำเนินการตรวจสอบให้แล้วเสร็จ แล้วรายงานผลให้ตำรวจทราบโดยเร็วทันทีในเบื้องต้นเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นธรรม ให้สังคมเกิดความเชื่อมั่นพลตำรวจตรีอนุรุตอิ่มอาบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสได้มีคำสั่งย้ายข้าราชการตำรวจ สภ.มูโนะจำนวนสี่รายประกอบด้วยผู้กำกับการรองผู้กำกับการป สวปและสารวัตรสืบสวน ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งรองผู้กำกับการสสได้เสียชีวิตไปแล้วเป็นตำแหน่งว่างโดยให้มาช่วยราชการที่ สปกพจวนราธิวาสทั้งนี้โฆษกตำรวจกล่าวอีกว่าผู้บัญชาการตำรวจได้กำชับให้ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาทุกมิติทุกประเด็นข้อสงสัย ต้องทำความจริงให้ปรากฏหากพบว่าใครเกี่ยวข้องในการกระทำผิดให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดทุกราย หากพี่น้องประชาชนมีข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมสามารถแจ้งมายังตำรวจได้ที่หมายเลขหนึ่งห้าเก้าเก้ายืนยันว่า ทุกข้อมูลจะดำเนินการตรวจสอบอย่างจริงจัง